บ้านหลังนี้เป็นของฉัน ครอบครัวแกมาอยู่ต้องโดนเจอดีแน่
ขออนุญาตนะคะพี่ผี นี่คือเอกสารกรรมสิทธิ์บ้านค่ะ
ฮะ
โดยมีโฉนดที่ระบุชื่อพ่อหนูเป็นผู้ครอบครองอย่างถูกต้องค่ะ พร้อมใบเสร็จภาษีโรงเรือน 3 ปีล่าสุด แล้วพี่ผีมีเอกสารอะไรมาโชว์ไหมคะว่าเป็นเจ้าของบ้าน
แต่ฉันอยู่มาก่อนเป็นร้อยปี วิญญาณฉันเลยผูกพันกับที่ดินผืนนี้
แล้วผูกพันนี่พี่เสียภาษีที่ดินยังอะคะ หรืออยู่ฟรีกินฟรีไม่เคยจ่ายค่าน้ำค่าไฟเลย
ผีที่ไหนจะมารับผิดชอบเรื่องพวกนี้ นี่แกไม่กลัวฉันเลยเหรอ
พี่ผีอาจจะเคยชินกับการทำให้คนอื่นกลัว เลยคิดว่าทุกคนต้องกลัวผีเหมือนกัน แต่สำหรับหนูตอนนี้ไม่ได้อยู่ในสภาวะตกใจกลัวเลยค่ะ พฤติกรรมก้าวร้าวของพี่เลยไม่มีผลอะไรกับหนูเลยนะคะ
พูดอะไรวะ
โอ้ย เป็นวิญญาณแล้วยังจะฉลาดน้อยอีก
แน่ ฉันจะหยุมหัวแก
เดี๋ยวก่อนค่ะ หนูมองว่าพี่ผีมีความได้เปรียบเชิงข้อมูล เพราะอาจจะล่วงรู้อนาคตได้ ถ้าพี่บอกเลขรางวัลที่ 1 มา หนูพร้อมแชร์ผลประโยชน์ให้พี่นะคะ แต่ถ้าพี่ไม่บอก หนูคงต้องนิมนต์พระมาทำพิธีขับไล่ เพื่อความสงบสุขในการอยู่อาศัยในระยะยาวค่ะ
ฉันไม่รู้เลขหรอก
อยู่มาตั้งเป็นร้อยปีไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนาะ เป็นผีแต่ไม่มี skill support เลย แค่บอกเลขยังทำไม่ได้ โธ่กากจังเลยค่ะ
ไม่กากเว้ย งั้นแกลองซื้อเลขทะเบียนรถของพ่อแกสิ ถ้าถูกแล้วแกต้องเอาเรื่องของฉันไปเล่าในรายการ The Ghost Radio เพราะฉันอยากดังเว้ย
โอเค ดีลค่ะ